ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากลดน้ำหนักแต่เป็นสายปาร์ตี้ กินเยอะปาร์ตี้เยอะเป็นเด็กเอ็น entertain เดี๋ยวจะต้อง entertain คนนั้นคนนี้แล้วก็มีวันเกิดพ่อวันเกิดแม่วันเกิดลูกวันเกิดเพื่อน บางคนก็ดูแลเจ้านายต้องไปกินข้าวเที่ยงข้าวเย็น ไม่สามารถเลี่ยงอาหารได้เลย เราไม่ผอมหรอกเราผอมไม่ได้หรอก จริงๆวันนี้เราก็จำเป็นต้องมีตัวช่วยค่ะ เหล่านี้คือสิ่งที่ช่วยทำให้เราไม่อ้วน ช่วยทำให้เราลดไขมันได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นข้าวบะหมี่ที่ปู่ซื้อมาให้ ปู่ย่าพ่อแม่ซื้อข้าวมาให้ เราไม่กินก็ไม่ได้นะคะ อันนี้คือบะหมี่เป็ด ระหว่างที่จะไปกินข้าวเช้ามาแต่งหน้าก่อนก็จะกินตัวเอสโฟรซ่ารอก่อนที่จะถึงมื้อเคี้ยวจริงๆ สามสิบ นาที ให้เอสโฟรซ่ามาได้ทำงานเพื่อดักแป้งไขมันน้ำตาลก่อน เม็ดแคปซูลดื่มเลย พอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพอดี มากินข้าวกัน ต้องออกข้างนอกด้วย วันนี้เราจะต้องไปข้างนอกกันใช่ไหม เราไม่มีเวลาเตรียมอาหาร เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ อืม เวลาออกบ้าน พกไปเลย หลายๆเม็ด กินก่อนมื้ออาหารนะ มันจะทำให้เราไม่พังไปมากกว่าเดิม เดี๋ยวเราก็จะออกไปทำงานกันละ พอกินข้าวเสร็จเราก็จะกินตัว Fat Burn ตัวนี้เพื่อให้มันไปช่วยแบบสลายไขมันหรือว่าไป burn สิ่งที่เรากินเข้าไป ในหนึ่งซองของ Fat Burn เนี่ยก็จะมีเป็นแคปซูลแบบนี้มันมีทั้งหมด สิบห้า แคปซูล วันนี้เนเซ่ก็จะกินหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ด burn ได้สองร้อยแคลนะ อืม
คนข้างๆรินน้ำอยู่นะคะ ขออนุญาตค่ะ
<laughs> วันนี้วันนี้เราอยู่กับหม่อมนะคะ อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ โอ้โห อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว วันนี้เราอยู่กับคนนี้นะคะ
การกินพังของคุณเนเซ่วันนี้อาหารกล่องนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรากินกะเพราแล้วกันนะ มีหลายอย่างนะ นี่ไก่ทอดไหมไม่ก็
ไก่ทอด โอ้โห
จะเสียใจมาก
ชุบแป้งทอด
ก่อนเลยนะ นี่คือ
แง้มเลยค่ะกะเพราหมูสับ
เฮ้ยมันไม่ นี่คือคลีนสุดแล้วอะ คลีนสุดแล้ว
เดี๋ยวจะกินให้คลีนเลยนะคะ คลีน
ถ้ามือคลีนขนาดนี้นะ เดี๋ยวกินเอสเปรสซ่าสองเม็ด
สองเลยใช่
อ่า วันนี้คือเราจะกินสองเม็ดนะ เพื่อก่อนที่จะกินมื้อนี้
เพราะอะไรถึงกินสองเม็ดคะ
เพราะว่ามันทั้งมันย่อง แล้วก็หมูสับเนี่ย มันมีมันเยอะมากอยู่แล้วเราก็ต้องขจัดมันแล้วแป้งนะ
อืมอืม
แป้งขาว
อ่า
คือเราไม่ได้กินข้าวกล้องด้วย
เออ
จัดไปสองเม็ด
กินไปแล้วนี่นี่นี่อืม มันนั่งร้านเขาก็ต้องกิน
อ๋อ
อืม
เข้าใจทุกคนนะ ที่ชอบบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้
อืม
มันไม่สามารถเลือกได้อ่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดูจาก ตรงหน้า
เขาแถมเขาแถม
เลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่เราอ่ะ ควบคุมได้ก็คือ
ใช่
เราก็กินเอสโปรซ่าแทน ละกันนะ เราก็
ไม่ได้วินัยขนาดนั้นไม่ต้องกลัว
เอ
โอ๊ยทำไม่ได้
อ
ไม่มีวินัย ตัวช่วยมีกลัวอะไร
จริง
โอ้
แม่ใจเย็นนะ
ลมเสีย
อืม
มีเพลงให้ด้วยค่ะ
อื้อหือ มันมาก
จริงเหรอ
เยิ้มอ่ะ อืม อืม อ่ะ ระหว่างที่เรารออาหารเราก็จะแบบกินเอสโปรซ่าระหว่างรอเนี่ยแหละ คือจริงๆมันต้องกินก่อนอาหารน่ะสามสิบนาที แต่ตอนเนี้ยเรากินไม่ทันไง เราก็จะกินมันตอนเนี้ยแหละ ไม่ต้องกังวลว่าเออมันลืมไปแล้ว แล้วไม่ได้กินก่อนสามสิบนาทีจะเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นนะ ก่อนจะกินอาหารไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ใช่ ใหญ่มาก นี่ จริงๆแล้ว ก็ควรสั่งเกาเหลา ทำไมคิดไม่ทัน ไม่ต้องกินเส้นไป นี่ลืมจริงๆแล้วเนี่ย โอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว มาที่เดิมเวลาใหม่นะ เสร็จภารกิจแน่นมากๆวันนี้ ภารกิจแน่นอย่างเดียวไม่พอนะ พุงก็แน่น กินอะไรก่อนนอนนะ กินโฟล โฟลตัวนี้จะช่วยไปล้างเหมือนดีท็อกซ์ลำไส้ และเป็นอาหารดีของลำไส้ เพราะเขามีพรีไบโอติก กินหนึ่งซองก่อนนอน มันไม่มีส่วนผสมของยา มันคือกากใยอาหารดีๆ ลดการอักเสบของลำไส้ ต้านมะเร็งลำไส้ได้ด้วย ใครที่ชอบกินแล้วอืด ไม่ถ่ายตอนกลางคืนนอนไม่ได้ ดื่มตัวนี้ กินข้าวเละๆนะ กระพงกระเพราอะไร ดื่มไปเลยจ้ะ อืม สดชื่น อืม เป็นยังไงกันบ้าง ตลอดทั้งวันทุกคนเห็นแล้วนะว่าวันที่พัง มื้อที่พัง เราก็สามารถดูแลตัวเองได้ ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เช้าในกินเอสโฟโรซาไป ตัวเนี้ยช่วยเรื่องการบล็อกแป้งไขมันแล้วก็น้ำตาล ถ้าอาหารที่เรากินเข้าไปมันไม่ค่อยคลีน เรากิน หนึ่ง เม็ดถึง สอง เม็ด แต่ถ้ากินแบบพิซซ่าหมูกระทะกิน สอง เม็ดถึง สาม เม็ดได้เลย กินก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาทีสำหรับเอสโฟโรซาตัวถัดไปคือแฟตเบิร์น กินหลังจากมื้ออาหารเช้า หรือว่ามื้ออาหารเที่ยงก็ได้ เพื่อให้มันช่วยเข้าไปเผาผลาญสิ่งที่เราเพิ่งกินเข้าไป ตัวนี้มันจะช่วยลดเซลลูไลท์เร่งการเผาผลาญทุกการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวของเรา มันจะช่วยเผาผลาญคูณสองเท่าไปเลยจ้า จะกินเช้าสองหรือว่าเที่ยงสองก็ได้ อันนี้ Fat Burn ถัดมาก่อนนอนเราก็จะกิน Flow Flow ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเป็นการดีท็อกลำไส้นำสิ่งสกปรกหรือสิ่งตกค้างที่เรากินเข้าไปจากอาหารต่างๆ ให้ล้างออกโดยการขับถ่ายนะคะ กินก่อนนอนไปเลย เชื่อเน block burn detox ให้ร่างกายของเราได้พักก่อน โอเคนะคะทุกคนใดๆก็ไม่ดีเท่ากับสุขภาพเราดี วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ